อ่ะสวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวมาที่อัปเดตแรกกันก่อนเลย นี่ครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ คือเห็นไหมว่าชื่อตัวละครผมอะมันอยู่เซิร์ฟเวอร์ global เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น new server ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลย เล่นใหม่ เออแต่นี้ของเรายังไม่ได้สร้างตัว เพราะฉะนั้นยังไม่มีอะไรทั้งนั้นข้างล่าง ถ้าสร้าง ถ้าเราสร้างตัวทิ้งไว้มันก็ขึ้นว่าเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ชื่ออะไร แต่ถ้าเรายังไม่ตั้งชื่อก็จะเป็นรหัสของเขา อ่ะ อันนี้เรากลับเข้าสู่เซิร์ฟเดิม กด start ปั๊บเข้าเกม รอสักครู่ อ่ะ เราเข้ามาแล้ว สิ่งแรกที่เราจะเข้ามาดูเลย นี่ครับ เหรียญตา เห็นไหมว่ามันมีเพิ่มมาสองระดับ ก็คือสี สีทองกับสีแดง อ่า ช่วง ช่วงแรกๆมันมีแค่สองแถวสีทอง อ่ะ ฝั่งลูกแก้วของเก่าคือ นี่จะเป็นแม่นยำ แล้วก็ อ่า ปืนสั้น เอ้ย มีดสั้นก็จะเป็นแม่นยำ ส่วนปืนก็จะเป็นต้านทานทุกธาตุ แล้วก็ดาบก็จะเป็นต้านทานทุกธาตุ แต่พอมีสองอันใหม่ที่เข้ามา แน่นอนครับ ต้านทานทุกธาตุ อันนี้ก็ต้านทานทุกธาตุ อันนี้ก็ต้านทานทุกธาตุ อันนี้ก็เป็นต้านทานทุกธาตุเหมือนกัน คือทุกออฟเหมือนกันหมดเลย แค่ใส่ให้ตรงกับอาชีพของเรา อาวุธของเรา นั่นแหละ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเหมือนกันหมดแล้ว ตอนแรกเอฟเฟกต์มันยังไม่เหมือนกัน อืม อ่ะ ต่อมาเป็นการ์ด monster ใหม่ นี่เป็นการ์ดบอส ทั้งห้าตัว ต้านทานทุกธาตุ เพิ่มศักยภาพ เพิ่มทุกธาตุ เอฟเฟกต์ก็คล้ายๆกันอะ ห้าตัว <laughs> มันมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็เป็นหน้านี้ใหม่ เฮ้ย ปั๊บ นี่ก็คือ damage จะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ต่ออัตรา critical critical นำโชคที่เกิน แปดสิบ ให้ฝ่ายเดียวกันทั้งหมด เราก็มาดูครับ critical นำโชค นี่ critical นำโชค เกิน แปดสิบ อ่า ของเรา หนึ่งร้อยสิบแปด ก็จะเป็น damage สองเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป ก็ feel คล้ายๆกับ อ่า เจ้าตัวสีแดงอ่ะ อ่า feel เป็นตัวนี้เลย คือนี้เป็นอัตรา critical ที่เกิน หนึ่งร้อย เนี่ย รูปทรงคล้ายๆกันเลย เออ อัตรา critical ที่เกิน หนึ่งร้อย ใช่ปะ ของเรา โอ้ มันเกินไปเป็นแสนแล้ว <laughs> อัตรา critical เออ เกินไปเป็นพันกว่าแล้ว <laughs> อ่า โอเคไป อ่ะ ต่อมาเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ นี่ก็จะเป็นม้านิลมังกรธาตุไฟ แน่นอนเลย รอบนี้มี buff เผาไหม้ด้วย สร้างความเสียหายต่อเนื่อง ถ้าเป็นสัตว์พื้นฐาน สัตว์เทพพื้นฐาน เห็นไหม จะเป็นเพียวๆ เอ้ย ธาตุไฟมี buff เผาไหม้ว่ะ ธาตุน้ำไม่มี ธาตุลมไม่มี ธาตุดินมีพิษว่ะ เฮ้ย อ่ะผม ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มี เพราะส่วนใหญ่จะมีแค่ไอ้พวก collab เนี่ย เออ ที่มันมีแบบออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ เนี่ยมีเลือดไหล ความ ความจริงกายภาพต้องมีเลือดไหล มันเป็นของคู่กัน อ่า นี่ก็เป็นเผาไหม้ ส่วนนี้ก็เป็นไฟฟ้าช็อตแบบปกติเลย ไม่มีอะไรมาก สมบัติใหม่ สมบัติใหม่ติดเลือดไหลแล้วก็ติดดึง หุ้ย นี่สมบัติดึง ชิ้นที่สามของเกม เข้ามาแล้ว ว้าว แจ๋วสุดๆ ถามว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์ในการตีแบบ guild war ตีไหอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบดึงอย่างเงี้ย มันจะดึงศัตรูแบบเข้ามารอบๆเข้ามาให้ตัวเรา อ่า ก็มีพรรคพวกใหม่ นี่ ก็ดูไม่ค่อยว้าว แต่ตัวละครดูน่ารักใช้ได้ ดู skin นี่ก็จะเป็นหงอคง อ่า คล้ายๆหงอคงอ่ะ เออ ยาจายาจา เออ ใช้ใช้คำนี้ น่าจะถูก เพราะเป็นหงอคงผู้หญิง <laughs> ไอ้ skill นี้ก็ยังไม่มีเหรอ ตายแล้ว ต้องหาสะสม อ่ะ ต่อมาเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยนี่ ผู้ช่วยนี่บอกไว้ก่อนเลยว่า อ่า อย่างสีขาว เห็นไหม ว่ามันจะใส่ได้แค่อาวุธ ปั๊บปั๊บ เนี่ย แป๊บหนึ่ง ในทรงผม อ่ะ มาที่ตัวนี้กัน อ่ะ เห็นไหมว่า เอฟเฟกต์ของอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย อ่ะ ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ไหม ได้ แต่อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย พลอย แล้วก็ไอ้พวกผลแบบของชุดอะ เอฟเฟกต์ชุด แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ อ่า พวกสมบัติอะไรล่างสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ไม่ได้ อย่างเงี้ยเราใส่เข้าไปปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะเพิ่ม stack ตรงนี้ให้เรา เรากดมาดูที่ตัวละคร เห็นไหม มันมีเพิ่ม ดาบใหญ่ มันทำบ้าอะไร บ้าเปล่า <laughs> เราถอด เราถอด อ่ะ เรากลับมาดูที่ตัวละครเรา เห็นไหม buff มันหาย เพราะฉะนั้นมันจะทำ มันจะทำให้เราทำชุดเซต เอ้ย ชุดเซตง่ายขึ้น เออ อ่ะ เราก็ต้องดูด้วยนะว่าอันนี้มันเพิ่ม buff ธาตุลมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำ ก็จะอยู่ในส่วนเสื้อคลุม อ่ะ ถ้าเราใส่ ใส่ในส่วนเสื้อคลุมเข้าไป เดี๋ยวเราใส่ไอ้พวกนี้เข้าไป เห็นไหม buff ไม่มีผล buff ไม่มีผล ไม่มีอะไรมีผลเลย เนี่ย ทั้งที่ตอนแรกเรา เราได้ออฟ ออฟนี้เข้ามาเพิ่มใช่ไหม อ่ะ แต่พอเรากลับ กลับ กลับไปที่เดิม กลับไปอยู่ที่เดิม เห็นไหม มีผล เนี่ย ไม่สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวสีเขียว สีเขียวมันใส่ได้สองช่อง สีฟ้า สีฟ้าก็ใส่ได้สองช่องเหมือนกัน อืม แต่แค่ออฟมันจะดีกว่า อันนี้เป็นร้อยสามสิบห้ากับอันนี้เป็น เอ ที เค ร้อย แต่ถ้าเป็นสีม่วงเริ่มเป็นสามช่องแล้วครับ แล้วสีทองเป็น เป็นสามช่องและก็สี่ช่อง ส่วนสีแดงแน่นอนครับทั้งตัว ดูดิ โคตรเวอร์ เอ ที เค หมื่นหนึ่ง damage สุดท้ายหมื่นหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วไหนยัง ยังได้เอฟเฟกต์จากชุดอย่างนี้อีก โอ้โห โคตรโกง พี่ชาย มันเป็นระบบโกงสุดยอดเลย ตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นไอ้แบบ เออ ไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเรียกว่าง่ายๆ ห้ามเรียกว่าผู้ช่วย ให้เรียกว่าระบบเงา เออ เพราะมันไม่สามารถขึ้นมาช่วย ช่วยเราต่อสู้ได้ แต่มันใส่แล้วเพิ่ม buff ให้เราได้ มันเหมือนกับร่างโคลนของเราอีกร่างหนึ่งอะ ใส่ชุดเพิ่มได้หกชิ้น เท่ากับเรา ปกติเราต้องทำ ทำชุดหกชิ้นใช่ไหม ทีนี้เราต้องทำชุด ชุดสิบสองชิ้น เออ ก็คือให้ ให้ร่างโคลนอะมันมาใส่ชุดของเรา เพื่อที่เราจะได้ อ่า stack พวกนี้เข้ามาเพิ่มใน ดี เอ้ย เพิ่มให้ตัวละครหลักของเรา เออ รับของก่อน รับของก่อน เออ เซอร์ไพรส์ กิจกรรมเซอร์ไพรส์ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ เห็นไหม แม่ชีเข้ามาอยู่ในตัวแรกตัวละคร เออถ้าถ้าเป็นแบบเกรดธรรมดา มันก็จะมีแค่นี้ เออเออนี่เราเรามีให้ดูแล้ว นี่เป็นสองเกรดสองเกรดเออ นี่ ต่อมาเป็นนี่ครับบ้านกิว อ่า นี่บอสกิว ถ้าเราเราเข้าไปตีอ่ะ ต่อให้ไม่ชนะ หรือแพ้ เราจะไม่เสียกุญแจ อันนี้คือพื้นฐานถูกเหมือนเดิมอยู่แล้วถูกไหมแต่ทีนี้รางวัลที่เราได้ คือถ้าเราผ่านปุ๊บเราจะได้หนึ่งกุญแจ แต่ทีนี้กุญแจเราจะไม่ลดจนกว่าเราจะกดกวาดล้าง เออ มันเป็นอะไรที่แบบทำให้เราปกติอ่ะเราจะดันด่านได้แค่วันละสองเวลสองเวล แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ว่า อันเนี้ยวันละสองเวลใช่ไหมก็เท่ากับสองร้อยกว่าวันแล้ว และบวกกับตรงที่ว่า อ่า เราไม่ผ่านด่านด้วย ย้ำย้ำอยู่กับด่านเดิมอย่างเงี้ย เออ ก็เท่ากับ อันนี้ก็เท่ากับสองร้อยกว่าวัน ถามว่าระยะเวลาในการเล่นมันนานกว่านั้น เออ แต่ตอนนี้ก็คือคุณจะดันแม่งกี่ด่านก็ได้ ถ้าคุณถ้าคุณยังชนะบอสอยู่เรื่อยๆ ต่อมาเป็นนี่หน้าพลอยจะมีการเด้งแจ้งเตือนว่าเฮ้ยคุณมีพลอยยังไม่ได้ยัดนะ แล้วเราจะยัดทำบ้าอะไรล่ะ อันนี้ออฟดีเนี่ยเห็นไหมออฟดี นี่ก็ออฟดี เอ็นนี่ยัดได้ อันนี้ร่วงหล่น อันนี้ออฟผีสีทอง มันแปลงไม่ได้แล้ว อันนี้ก็แปลงไม่ได้ ก็เก็บไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน ค่อยผสมใหม่ อ่า แล้วก็จะมีนี่เป็นคอลเลกชัน ถ้าเก็บสีขาวครบเวลนู้นเวลนี้ ซ้ำกี่ครั้งอะไรเงี้ย ก็จะปลดล็อก stack อัลบั้มพิเศษ สำหรับคนที่ระลึก คือตอนเนี้ยไอตัวผู้ช่วยเนี่ยคือยังไม่รู้ว่ามันหาจากไหนได้ มันบอกว่าเก้ารอเก้าแล้วก็เป็นร้านค้าพเนจร ไปดูดิ เจอไหม ดูก่อน รีสองรีสามไม่สวย อืม อืม ที่สุดท้าย อืม ไม่เจอตามนั้น แต่ไม่เป็นไร เรามีกิจกรรมนี่ครับ อ่า แรกๆก็จะเป็นแบบยังไงปลดล็อกตามด่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็กดรับๆไป แต่หลังๆจะเป็นการสุ่มเห็นไหมจำนวนในการสุ่มผู้ช่วย ก็คือสุ่มสุ่มไอ้ไอ้พวกเงานี่แหละ นี่มันได้ เก้าสิบเก้าเพชร เก้าหมื่นเก้า ไม่สวย ห้าสิบอัน อ่า สามพัน สามพันคูณสาม สามวัน หกสิบ แต่ไม่ได้เสร็จน้ำเงิน ไม่คุ้ม ไป มาที่ นี่ นี่เราสามารถสั่งเคาะได้ เปี้ยง เอื้อ สีเขียวสองตัว อ่า เราก็จะมาดู อันนี้ก็ได้ส่วนหน้ากับผ้าคลุม อันนี้ก็ได้ส่วนดาบ อาวุธกับเกราะ แต่ตอนนี้เรามีอะไร มีหน้า ไม่ใช่ มีหน้านั้นมันอยู่ใน ในนี่ อาร์ วี ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องหาตัวที่มัน เออ ไม่มีแหละ ตอนนี้อุปกรณ์โซลเรายังมีสองชิ้นเนี่ยยังไม่ได้ทำเพิ่มอืมอ่ะปะปะปะไปสุ่มก่อนนี่สิบทีเปี้ยงขาวล้วนซ้ำทุกอันไม่ย่อยเป็นสีเขียวได้สี่ครั้งเปี้ยงได้เศษอีกหนึ่งครั้งอันนี้ขึ้นสีเขียวแล้วเพราะมันเต็มหลอดอืมมันมีหลอดเปอร์เซ็นต์ด้วยนี่เป็นมีบอกมาดูเปี้ยงซ้ำอีกเฮ้ยก็เศษเศษที่ซ้ำก็จะกลายมาเป็นสีน้ำเงินต่อ <laughs> หรือสีฟ้า <laughs> เยี่ยมเยี่ยม <laughs> กดแค่ unique <laughs> อัลบั้มแค่นั้นแหละ <laughs> อย่างเกลืออ่ะแล้วก็จะมีอันนี้ลดราคาเราจะลดราคาเฉพาะไอ้ที่มันเป็นสกอร์นะแต่ว่าไอ้กดเพชรไม่ลดเหลือเหลือจะเชื่อ <laughs> อ่านี่สุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่ก็สุ่มไปไม่ได้หรอกเรารู้อยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะตื่นเต้นให้มันมากมายสุ่มๆไปถ้ามันได้มันได้เองตัวธรรมดานี่ไงสุ่มไปเนี่ยนะขี้เกียจหมดแล้วไม่มีอะไรนี่นะไม่ลดอืมอืมไม่เป็นไรไม่ว่ากันอันนี้ดูโฆษณาไม่ลดอีกแต่ถ้าสุ่มสุ่มเยอะๆลดอันทีนี้เราจะเอาตัวอะไรของเก่าเราเอาเลือกพวกนี้ถามว่าไม่รู้จะเอาตัวอะไรแล้วเออแต่แต่เวเวหน้าสุ่มเวหน้าสุ่มแต่ถ้าให้เลือกเหรอให้เลือกมีสมบัติใหม่ไหมมีมีสมบัติใหม่อยู่แต่ก็แค่ชิ้นเดียวมันไม่สามารถเอาเวเพิ่มเข้ามาได้แต่ไปมาคิดอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าสุ่มเก็บคอลเลกชันไปก่อนก็ได้อืมตัวนี้เหรออ่ะเดี๋ยวลองดูอืมเจนาอยู่ไหนวะไม่เจอตัวนี้ไปแทนแล้วกันอ่าเจอแล้วเอาตัวนี้ออกเจนาเข้าแทนอ่าเขาเรียกว่าเตรียมเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนไม่เสียหายนะจ๊ะพวกนี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวถามว่ายาวไหมยาวจริงแหละคลิปเนี้ยเพราะเกมมันอัพเข้ามาเยอะมากต่อมาเป็นไอ้นี่ interface แบบใหม่เห็นไหมว่าหน้าตา interface มันเป็นแบบใหม่มันดูแบบว้าวขึ้นแล้วก็มี login นี่วันแรกก็รับไอคอนไปก่อนอันนี้ก็เป็นการใช้เพชรแข่งกิจกรรมตามปกติไม่มีอะไรพวกนี้ก็ยังไม่หมดก็ไม่รู้อยู่อยู่ทำอะไรกันเยอะแยะหลายวันแล้ว <laughs> สามเดือนได้แล้วมั้งขยายแล้วขยายอีกไอ้หน้าตัวนั้นอ่ะอ่านี่ก็มีกล่องอย่างนี้มีกิจกรรมสิบสี่วันมีแข่งเพชรรายวันใช้จ่ายเพชรหนึ่งล้านต่อวันแล้วก็นี่เห็นไหมโบนัสรายวันอันนี้ก็จะมาดูว่าเฮ้ยในตารางของเราอะในแรงของเราอะเออ ห้าจุดห้า L เวล หนึ่งพันโอ้ย เซตมานาโคนอสเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยเขาแข่งไป เราไม่แข่ง อ่า แล้วมีอันนี้ด้วยเข้ามาครับ ไหนใช้เพชรกันแบบเพลินๆเลย อ่า ต่อมาเป็น pass season pass ก็มีแค่ไอของอันใหม่นั่นแหละ อืม ที่เข้ามา เนี่ย เจ็ดร้อย นอกนั้นก็เป็นของเก่าหมดแล้ว มาที่หน้าร้านค้า ร้านค้าอันดับแรกจะมีเหรียญอันนี้ให้เรา login แล้วเราก็จะเอาเหรียญ อ่า นี่ เราต้องมารับตรง เอ้ย เราต้องมารับตรงนี้ด้วย กรอบรูปกับ ruby หนึ่งหมื่น ruby ruby มาเกมไหนก็ไม่รู้ มันเรียกเขา ruby <laughs> อ่า แต่ทีนี้เราจะมีหกเหรียญ หกเหรียญเราจะแลกอะไรดี ถ้าตามหลักนะ ที่ผมเชียร์เลย แลกอันนี้ก่อน <laughs> จริง แลกผู้ช่วยก่อน ผู้ช่วยสำคัญกว่า อ่า ส่วนอันนี้เป็นของ collab นี่ มีแพ็คนี้เข้ามาขายเห็นไหมเจ็ดร้อยได้หินสองร้อยแน่ ว้าว สองร้อย สองร้อยนี่ ได้ ได้เวลสาม สองร้อย อืม นี่นี่นี่ อืมอืม อ่า แล้วก็มีอันนี้ด้วย อืม เราก็จะมาแลกกันได้ แล้วแลกได้ไม่จำกัดนะครับ อืม โคตรเจ๋ง แต่ที่ไม่เจ๋งคือ อ่า มันไม่มีหินในเนี่ย หิน up skill หินจุติ skill อืม มันไม่มี งงปะทั้งนั้นที่เป็น collab เดียวกันแท้ๆ มีให้แต่ตัวละครไม่มี skill เหลือจะเชื่อ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็รับของไปตามปกติ นี่ มี skin ใหม่ ดูด้วยใช้คูปองอะไร คูปอง collab ก็คือเจ้าคูปองตัวนี้ นี่ ก็จะเป็น skin skin ใหม่ skin ใหม่ อีกตัวหนึ่งอยู่ใน Battle Pass <laughs> อย่างจี้เลย สรุปแล้วก็มีตัวเข้าไปอยู่ใน Battle Pass <laughs> อ่ะ คือใช้หนึ่งร้อยแต่เราแลกเราแลกได้เท่าไหร่ แลกได้สิบ ก็คือร้อยห้าสิบอ่ะ ตีไปร้อยห้าสิบ แต่สองตัวมันสองร้อย <laughs> เติมอีกแล้ว ไหนดูดิ นี่ได้ห้าสิบ หก หกร้อยเก้าสิบเพชร อืม <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย <laughs> อ่ะมามามา ต่อต่อ ไหนมีอะไรอีกไหม ไม่มี อันนี้ยังเป็นของเก่าอยู่ โอเค ไหม มีอะไรแลกใหม่ไหม ไม่มี ยังเหมือนเดิม อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อ่ะ ต่อมาเป็น dungeon นี่กวาดล้างทีเดียว เปี้ยงเดียว แต่เราเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เออ เราลืมซื้อรอบ นี่ไง ซื้อรอบก่อน ตายแล้ว จะหมดแล้ว หาได้วันละพันห้า ใช้วันละสองพันดีกว่า กดเปี้ยงไป นี่ไง อืม มันไม่รู้เราเราอ๋อ รวมกุญแจจากการดูโฆษณาแล้ว โอเค มีการกดอย่างนี้ให้เห็น แต่ทีนี้คือคนที่ไม่ได้เติมแพ็คลบโฆษณา ไม่รู้ว่าต้องดูโฆษณาด้วยไหม ถึงจะกดเข้าไปดูได้ เอ้ยถึงกดกวาดล้างได้ หรือว่าดูโฆษณาครั้งเดียวได้ทุกดันเลยอะไรเงี้ย กวาดกวาดแม่งทีเดียวเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน นี่หอคอยนี้รีใหม่โอ้ยไม่ทันไรเลยก็ขึ้นไปขนาดนั้นกันแล้ว หอคอยนี้แจกเพชรเยอะนะ ค่อนข้างคุ้ม แต่สองเดือนรีทีหนึ่งอ่า นี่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 อันใหม่เห็นไหมระบบใหม่ นี่ ชั้นรวมต้องถึงหนึ่งพัน ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันมีเพิ่มเป็นร้อยชั้น <laughs> เหลือจะเชื่อ <laughs> เพิ่มร้อยชั้น เพิ่มเพิ่ม Hell เป็นร้อยชั้น แต่ hard ยังตันห้าสิบชั้นเหมือนเดิม แล้วก็ normal ก็ตันห้าสิบชั้นเหมือนเดิม พอผ่าน Hell ไปแล้วก็จะเป็น อ่า อันล่างสุดเนี่ย อืม ระดับฝันร้ายเนี่ย Nightmare เออ Nightmare เนี่ย ก็ตามนั้นแหละ <laughs> อีกนาน อ่า นี่ดันใหม่จู่โจมจู่โจม ผมบอกแล้วมันเป็นบอส ที่การเล่นบอส อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที อะไรนะกำลังกำลังเตรียมอัปเดตอะไรหุ่นลบคออ๋อเออ ไอหุ่นลบคอเนี่ย คือรอ patch หน้า เดี๋ยวเกมจะอัปเดต อัปเดตเข้ามา แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาอุปกรณ์ไปก่อน อุปกรณ์ของมันคืออย่างนี้ นี่ลูกแก้วคอ ลูกแก้วคอจะเอาไปใช้ในบ้าน เพื่อเป็นเป็นการสร้างสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอาไว้ลงดันพวกนี้แหละ เออ อันนี้เราก็เข้ามาดูอันดับ แต่ละคน ว้าว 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 ทำไมมันขึ้นมาศูนย์ชั้นก็ไม่เข้าใจ แต่นี่คือคะแนน คะแนนสูงสุดของแต่ละธาตุของเราเป็นธาตุไฟ ก็จะมีติดตั้งพิเศษ ตั้งพิเศษ แน่นอนครับ มันก็จะใส่ได้แค่ skill ธาตุไฟ ไป ติดตั้งพิเศษกับ อืมยกเลิกดิ ถ้าเราลงเลย อ่า มี item ที่ยังไม่ได้ตั้งค่าในทีม กรุณาตั้งค่าในทีมถึงจะท้าทาย อ๋อ สรุปแล้วต้องให้ตั้งค่าในทีม โอเค โอเค ไป อันนี้แหละ ปั๊บปั๊บปั๊บเราก็เลือกเลือกไป สมบัติแน่นอนครับ มันต้องเป็นสามสมุดอยู่แล้ว สี่สมุด เออ สี่สมุด ดีไม่เจอห้าสมุด อันนี้มันไม่ค่อย work แล้ว หลังๆ อ่า ก็จะมีนี่เข้าไป อย่างสุดท้าย นี่ทุกๆสิบห้าวิไม่ต้องหรอก นี่นี่แหละ เข้าไปเพิ่ม skill ก็เป็นนี่แหละ collab มันได้ใส่ตัว collab ไหม ไม่ได้ใส่ เพราะนั้นเอาลง เอาตัวนี้ขึ้น ก็เป็น Phoenix ขึ้น แล้วใส่สิงโตน้อยสองตัว สิงโตแท้กับสิงโตปลอม ไปครับลุย คือหลักการในการลงดันเนี่ย มันต้อง ซีซีบอส ไม่ให้บอสเกรดเต็ม เพราะถ้าบอสเกรดเต็ม มันจะทำ damage ที่หนักหน่วง แต่ประทานโทษที คือบางธาตุมันไม่มีซีซีไง อย่างเนี้ยมันธาตุไฟอย่างเงี้ยมันเป็นซีซีเผาไง มันไม่ให้ซีซี stun ไง <laughs> มันก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องคอยคอยหลบ skill ด้วยนะ ไม่งั้นแตก บอกเลย เนี่ยแล้ววงแม่งก็แทบมองไม่เห็นเนี่ย ลากลากพวกนั้นออกมา ลาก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  นี่อ่ะครึ่งหลอด <laughs> หลบทุกอย่างยกเว้นกระโดด ลากลากลากโอ้โหเกือบแตก เออมันฮิวไม่ได้ด้วยนะ อุ้ย เกือบแล้ว นี่อ่ะไม่หลบอีกอะ <laughs> ห้าร้อยได้ห้าสิบออฟแค่นั้นแหละห้าสิบลูกบอลเปลวเพลิง <laughs> อ่ะคือลงอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรจบใช่ไหมแต่ถามว่าทุกครั้งที่เราลงอ่ะมีโอกาสได้การ์ดบอสด้วยเออก็ผมบอกแล้วมันคือบอสนี่แหละ <laughs> ไม่มีใครเชื่อผม ผมก็ไม่อยากเชื่อตัวเองเหมือนกัน แล้วถามว่าบางคนแม่งตีไปได้สองพันอย่างเงี้ยเราได้แค่ห้าร้อยอันดับที่สี่ร้อยกว่า <laughs> นี่จะมีเห็นไหมมีแบบพวกหุ่นลบเนี่ย มีแกนแกนพลังงาน <laughs> แล้วเราอันดับที่สี่ร้อย top ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่มั่นใจ เราเรามาดูดิ อืม มันไม่สามารถบอกได้ว่าเราอยู่ใน top ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม แต่เราไม่ได้อยู่ใน top ร้อยแน่นอน เพราะเราอยู่อันดับที่สี่ร้อยอาจจะเป็น top สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้มั้ง อืม สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ มีอะไรมาอีกไหม อืม ไม่น่าจะมีนะ คิดว่าน่าจะหมดแหละ แล้วก็มีฉายาใหม่ มีพวกฉายาใหม่ เนี่ย เห็นไหมก็จะเป็นในเรื่องขั้นตาขาว เรื่องขั้นขี้ขลาด <laughs> ระบบพวกนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ ยังเป็นเดิมๆอยู่ อืม ไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว น่าจะหมดแค่นี้แหละครับ ก็ไปแล้ว ขอบคุณครับที่เข้ามารับฟังและรับชม คลิปอาจจะยาวนิดนึง อาจจะใช้เวลาตัดนิดนึงนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย